สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า กินข้าวนำกันอยู่หน้าบ้านคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า ข้าวมันไก่ อันนี้ลูกๆ กินแล้วจ้า คุณแม่กินทีหลัง มาพี่น้องมากินนำกันจ้า แซ่บเด้อพี่น้อง
จ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า กินแบบบ้านๆ เฮานะพี่น้อง
กินหุงบ่พี่น้อง หุงบ่
น้ำจิ้มจ้า ราดรส ให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันจ้า
ยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแม่ น้ำจิ้มข้นเข้มข้นเลยจ้ะ
จ้าพี่น้องจ้า
น้ำจิ้มแม่เพ็ญเราเฮ็ดให้กินจ้า แซ่บ
บ่แล้วง่ายดอกจ้า คนเฮ็ดบ้าน อันนี้ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วจ้ะ ซีอิ๊วหวานจ้ะ
อิหยังกับแม่ ขิงติ
ขิง
ขิงกับพริกสดหั่นจ้ะ
มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดจ้ะ เฮ็ดบ่เผ็ดดอกจ้าพี่น้องจ้า ลูกกินนำ ของมันต่อยจ้ะ
โอ้ย เสียงดนตรีนี่บ่ต้องห่วงเลยจ้ะ
สู้เขาพี่น้อง
ยอด
บ่ได้ตั้งใจตรงถ้วยจ้ะพี่น้อง กินกันแบบบ้านๆ ง่ายๆ คนเวียกหลายเนาะพี่น้องเนาะ คนเวียกหลาย บ่หาผู้ใดสิหาให้กินเนาะ พี่น้อง ตอนเฮ็ดข้าวมันไก่ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มันบ่ค่อยมีเวลาว่างจ้ะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว อันนี้ก็ตุ๋นจนว่าเปื่อยจ้ะ เฮ็ดหลายโลอยู่พี่น้อง ประมาณจัก 3 โลครึ่งอยู่บ่ดอกจ้ะ เนื้อ
จ้ะ
ลูกๆ กิน ครัวใหญ่จ้ะ ลูกกินหนังหมดแล้ว เอาเนื้อไว้ให้
ยังแต่เนื้อ ใส่ลงไปจ้ะ พริกกับ
เผ็ดบ่
พริกกับขิงจ้ะ มันสุกแล้วไหม
จ้ะ พี่น้อง สิลาพี่น้องคลิปนี้เลยนะจ้า พี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ฝากกดแชร์นำเลยนะจ้า พี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ